ต่อไปนี้ผมนิยามมันว่าเป็นข่าวการเมืองก็แล้วกัน
เออทำไมต้องบอกน่าจะการเมือง
สาระสาระปาล์มน้ำมัน
อืม
และน้ำมันปาล์มแต่ผมตีโจทย์มันเป็นข่าวการเมือง
เออ ค่ะ
ขณะนี้ ได้เห็นปรากฏการณ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์พรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
เขาแข่งกันแสดงความรักต่อชาวสวนปาล์มเสียเหลือเกิน
อืม
โอ้ยเขาแย่งกันรัก
ปีนี้ชาวสวนปาล์มเขายิ้มละยิ้มได้ยิ้มออก
เขาแย่งกันรักชาวสวนปาล์ม
อืม
โอ้
ตอนมาม็อบไม่รักงี้เลยเนาะ
นี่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  เขารักรวมไปจนกระทั่งถึงโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มดิบโรงงานกลั่นน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์โรงงานผลิตน้ำมันปาล์มบีร้อย
โอ้รักทั่วถึงเนาะ เขาเรียกว่ารักรักครบวงจร
ใช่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 
รักครบวงจรแล้วกันเออ
ตั้งแต่ชาวสวนยันโรงงาน
เออรักครบวงจรเลยตั้งให้อืม
เอาขึ้นอย่างนี้ ไปดูรูปแบบรัก ที่เขาแสดงออกซึ่งความรักชาวสวนปาล์มสักนิดสิครับ
ค่ะ
เขาได้มีสี่มาตรการ
ค่ะ
เขาได้มีสี่มาตรการด้วยกัน
ดูแลชาวสวนปาล์ม
อุ้มราคาปาล์ม
เอออุ้มก็ได้อืม
ดูแลราคาปาล์ม
ค่ะ
อุ้มราคาปาล์ม
ค่ะ
มาตรการที่หนึ่ง
บังคับให้มีการผสมน้ำมันปาล์มนะคะ บี ร้อยในน้ำมันดีเซล
พูดกันง่ายๆ
บี ร้อย
พูดกันง่ายๆ ไอ้บีร้อยเนี่ยมันก็คือน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์นั่นแหละแต่เป็นเกรดพิเศษจริงๆ
บี ร้อย ค่ะ ค่ะ
คือน้ำมันปาล์มกลั่นบริสุทธิ์มันมีสองเกรดเกรดสำหรับใช้เป็นอาหารทั่วๆไปบรรจุขวดขาย
ค่ะ ค่ะ อืม
อีกเกรดหนึ่งมันพิเศษจริงๆมันเป็นเกรดอุตสาหกรรมเขาเรียกว่าเกรด บี ร้อยสำหรับผสมในน้ำมันดีเซลเป็นไบโอดีเซล
ค่ะบริสุทธิ์ ค่ะ ค่ะ
มาตรการนี้ มาตรการนี้ก็เพื่อที่จะทำให้เกิดความต้องการ
น้ำมันปาล์มเยอะขึ้นมาอีก
เกิดความต้องการน้ำมันปาล์มเยอะๆไอ้ความต้องการน้ำมันปาล์มเยอะๆมันจะย้อนกลับไปช่วยพยุงราคาผลปาล์มสด
อืม หรอแล้วราคามันจะสักเท่าไหร่เนี่ย บี ร้อยเนี่ยอืม
มาตรการที่สองครับ
ประกันรายได้ชาวสวนปาล์มที่สี่บาทต่อกิโลกรัม
หมายความว่าถ้าขายได้ต่ำกว่าสี่บาทถ้าขายได้ต่ำกว่าสี่บาทสมมติว่าสามบาท
กับประกันขั้นต่ำ จ่าย จ่ายส่วนต่าง
รัฐก็จะควักเงินอุดหนุนให้กับชาวสวนปาล์มเท่ากับส่วนต่างก็คือหนึ่งบาท
ส่วนต่าง คือชาวสวนปาล์มต้องได้ขั้นต่ำสี่บาทแล้วกัน
ขายได้สองบาทอุดหนุนสองบาท
แล้วขายได้หกบาทมีคืนไหม
ไม่มี
โอเค
ไม่มีทุกวันนี้มันเกินอยู่แล้วทำไมประกันที่สี่บาทเพราะระดับสี่บาทต่อกิโลเป็นระดับราคาที่ชาวสวนเขาบอกเขาพอใจ
อืม ค่ะ เขาอยู่ได้
เป็นระดับราคาผลปาล์มสดที่ชาวสวนมีกำไรแล้ว
ค่ะอยู่ได้
จำตัวเลขไว้นะ
อยู่ได้อยู่ได้สี่บาทนะ
จำตัวเลขไว้นะสี่บาทมีกำไรแล้วนะ
อืม สี่บาทนะขอขีดเส้นที่ตัวเลขนี้
มาตรการที่สาม
จ่ายค่าบริหารจัดการให้ผู้ส่งออกน้ำมันปาล์มดิบสองบาทต่อกิโลกรัม
นั่นแน่
เออจ่ายด้วยนะรัฐจ่ายใช่ไหม
บังคับผสมน้ำมันปาล์มในน้ำมันดีเซล
ไม่พอ
ประกันรายได้ชาวสวนปาล์ม
สี่บาท
ยังควักเงินอุดหนุนให้แก่ผู้ส่งออกน้ำมันปาล์มดิบใครเอาน้ำมันปาล์มดิบในประเทศไปส่งออก
บังคับ อืม
ผมควักอุดหนุนให้คุณเลยสองบาทต่อกิโล
อืม
มันก็จูงใจให้มีการส่งออกน้ำมันปาล์มดิบสิเพราะส่งออกน้ำมันปาล์มดิบคุณคุณได้เงินอุดหนุนจากรัฐสองบาทต่อกิโล
ใช่สิ รับ สองบาทเลยอืม
มาตรการที่สี่
ห้ามนำนำเข้าน้ำมันปาล์มดิบทางบก อืม
ก็แง่แหละก็แง่แหละ
ห้ามมีคู่แข่งห้ามมีคู่แข่ง
มันก็แง่แง่
อืม
ผลที่ตามมานะราคาปาล์มก็ขึ้นแต่เวลาไม่พอ
ค่ะ เออ
ที่เหลือยกยอดที่เหลือยกยอด
<laughs> มีภาคต่ออีกเหรอเรื่องน้ำมันปาล์มเนี่ย
ที่เหลือยกยอด เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งธงนะธงของประเด็นของผมก็คืออุ้มปาล์มเนี่ยมันเศรษฐกิจหรือมันการเมืองวะ
การเมืองเศรษฐกิจ
หรือเศรษฐกิจหรือการเมือง
การเมืองเศรษฐกิจ
เริ่มตั้งต้นจากเขาอุ้มปาล์มกันอย่างไรก็มีสี่มาตรการดังที่ขึ้นจอไปเมื่อสักครู่
ค่ะ
ผลจากการอุ้มแบบแบบสุดลิ่มที่ประตูสิ่งที่ตามมาคืออะไรมันแฟร์กับคนอื่นหรือไม่และทำไมต้องอุ้มต่อ
พรุ่งนี้จะขยาย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ว่ากันต่อ
เวลาไม่พอ